สวัสดีครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับ วันนี้เขียวไปทั้งแถบเลยครับผม มิสเตอร์ฟลาวเวอร์จะมาแนะนำ ปลูกผัก <laughs> ถ้าคุณปลูกดอกไม้เป็น คุณต้องปลูกผักเป็น แล้วก็กินได้ด้วย ประดับสวนได้ด้วย มีอยู่สี่ชนิดนะครับ ที่จะมาแนะนำ แล้วก็ปลูก โอ้โห ดูสิครับ มันเหมือนกลีบดอกไม้กลีบกุหลาบเลยครับ ห่อห่อมา กำลังห่อเลยครับผม <laughs> สวยเหมือนกุหลาบมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ชอบ เสียอย่างเดียวมันเป็นสีเขียว <laughs> แต่เขียวเป็นอุดมไปด้วยวิตามินนะครับผม โอ้โห วิตามิน A วิตามิน เยอะแยะมากมายเลยในผักสี่ชนิดนี้ที่มิสเตอร์ฟลาวเวอร์จะแนะนำ เอาต้นแรกก่อนเลยครับผม กระหล่ำปีสามฤดู ปลูกได้ทุกฤดูครับผมเป็นสายพันธุ์ที่ ทำให้มาทนแดดแล้วครับผม หรือจะปลูกแบบ แดดร่มลำไรก็ได้อะครับผมกลางสแลนเอา จะสวยงามกว่านี้ครับ อันนี้เป็นมิสเตอร์ฟลาวเวอร์เอาตากแดดครึ่งวัน แต่ถ้าเต็มวันแบบกลางสแลนกรองแสงออกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะจะใหญ่กว่านี้ครับผม มีหลายหลายสายพันธุ์ยักษ์มากเลย แต่ถ้า อยากได้ใหญ่กว่านี้ สวยกว่านี้ แข็งแรง ต้องซื้อจากบริษัทเอกะอาโกครับผม เข้าไปใน Lazada เลย พิมพ์คำว่าเอกะอาโกเป็นภาษาไทยก็ได้ หรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับ เดี๋ยวมิสเตอร์ตามนี้ครับผม เมล็ดพันธุ์ผักเยอะแยะมากมาย เขาพัฒนาสายพันธุ์ให้ใหญ่อลังการสวยงามทนทานต่อโลก ต้อง เอกะอาโกครับผม ไม่ได้ขายโฆษณาเขาหรอกครับ แต่เป็นพันพันธมิตรกัน <laughs> โอเค เริ่มต้นมาแล้วครับผม เดี๋ยวมิสเตอร์ฟลาวเวอร์เคลียร์พื้นที่ออกก่อน แล้วก็มีนี่ด้วย ปูเล่คะน้าปูเล่ หรือว่าผักประดับสวนนี่แหละครับ กินได้ด้วย ตระกูลเดียวกับกะหล่ำปี เดี๋ยวจะแนะนำ เอาเคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ย เขียว เขียวไปหมดเลย <laughs> การเพาะปลูกก็ไม่ได้ยากนะครับ มีทั้งเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ซื้อมาจาก Lazada ได้ของอากาโกมีขายครับ ตากบดำกบแดง หรือว่า มีตกลงบนไม้เยอะแยะ แต่มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ ซื้อแบบต้นกล้ามาเลยครับผม มาจะปลูกให้ดู มันจะง่ายขนาดไหนเพราะเมล็ดมาก็จะแบบนี้แหละครับ แต่ซื้อต้นกล้ามาจะเร็วกว่าครับ โตไวกว่า แข็งแรงกว่า เขาพัฒนา ปลูกมาแบบรากเต็มมาแล้วครับผม แต่ถ้าเรามาเพาะเมล็ดเองมันต้องใส่ปุ๋ยกว่าจะโตก็ได้ครับ อย่างมิสเตอร์ฟาเวอร์จะเพาะเมล็ดให้ดูด้วย ภาชนะที่ปลูกไม่ได้เรื่องมาก มีอันนี้กระถางสูงสูงหรืออะไรก็ได้ หรือว่าถุงก็ได้ครับ เป็นถุงดำก็ได้ หรือถุงอย่างนี้ใบละสามบาทห้าบาทนี่ก็ได้ครับผม หรือมีคู่ถังกระมังเก่าๆล้อยางรถยนต์หรือว่าตะแกรงจักรยานนี่ก็ปลูกได้หมดเลยครับผม เป็น ผักที่ปลูกง่ายมากครับผม เอาลองเลย ดิน มิสเตอร์ฟาร์เมอร์ มีแต่แกบกับขุยมะพร้าวเก่าๆอะใช้แล้วใช้อีก แต่แต่ถ้าใช้แต่แกบกับขุยมะพร้าวอย่างเดียวสองอย่างเนี่ย กับปูนขาวเปลือกหอยเนี่ย มันจะแห้งไวครับ เพราะว่ากินน้ำเยอะมาก ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยแห้งแล้วครับผมแกบกับขุยมะพร้าวมิสเตอร์ฟาร์เมอร์ก็ใส่ดินเข้าไปด้วย ดินถุงยี่สิบบาทก็ได้ครับ ผสมไปครึ่งหนึ่งเลย เพราะว่า เอ่อจะได้มีธาตุอาหารเพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่แห้งไว เพราะว่ารากเยอะมากครับผม ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ฮะ ใส่อะไรครับ ต้นกล้ามา อุ้ยง่ายหลายถ้ามีต้นกล้าเนี่ย แต่ถ้าว่าเมล็ดก็จะโต ก็ได้ครับผม เด็กปหนึ่งก็ปลูกได้ผัก <laughs> ตอนสมัยเรียนจำได้ไหมฮะ ครูสอนปลูกผัก ครูก็จะเอาต้นกล้ามาให้อย่างนี้แหละครับ แล้วก็ปลูก เสร็จแล้ว <laughs> การปลูกผัก อย่าลืมฮะ ในนี้มันจะแก่กว่าขุยมะพร้าวและดินเนี่ย ธาตุอาหารไนโตรเจนธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่น้อยมาก แนะนำ ปุ๋ยเลยครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ ของอากาอาโกก็มีขายครับ เอกาอาโก หรือว่าของนี่ก็มีสิบหก สิบหก สูตรครอบจักรวาลเลยครับผมบำรุงทุกส่วน มิสเตอร์ฟาเวอร์ก็ใช้แต่สูตรสิบหก สิบหกนั้นเลยครับผม เริ่มต้นต้นเล็กๆขนาดนี้ก็ใส่น้อยหน่อยครับ สักหนึ่งช้อนชา รอบๆแล้วก็ทุกอาทิตย์ แล้วพอโตขึ้นมาหน่อยก็เป็นสองช้อนชาไปเลยครับผมก็จะได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นี่ครับปลูกผักไม่ได้ยากเลยครับ แล้วก็ ก็จะมาพอโตขึ้นมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับกำลังห่อเป็นกระหล่ำเลยอะครับผม มีอู้ นี่ ยิ่งขยายกระถางใหญ่ๆรากใหญ่ขึ้นมันก็จะใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้เลยครับผม ผักเนี่ยเอาไป เด็ดออกไปกินได้ตลอดเวลาเลยครับ เอาไปทำอะไรกิน เอาไปผัด นะฮะกะหล่ำปีผัดน้ำปลานี่ก็ได้ครับผัดน้ำมันหอยแต่อยากให้อร่อยขึ้น ซื้อกุ้งมังกรมา <laughs> อาจจะแพงหน่อย รับรองอร่อย แต่ไม่มีกุ้งมังกรที่บ้านใช่ไหม เอาเนื้อวากิวแทนก็ได้ <laughs> ผัดเข้าไปเลยรับรองอร่อยแน่นอน อ้าว แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรกำลังจะห่อเป็นกระหล่ำมันก็จะเป็นกระหล่ำแล้วครับผม แต่แกความสุขของมันคือมันกำลังห่อนี่ครับผม อุ้ยแม่เจ้าช่างงดงามเหลือเกินเหมือนกลีบกุหลาบห่อ แล้วก็จะกลายเป็นกระหล่ำลูกโตๆครับแต่อยู่ที่การใส่ปุ๋ยนะฮะมันจะห่อไม่ออก แต่แต่ซ้ายก็ สรุปก็คือมิสเตอร์ฟาเวอร์ไม่เคยปลูกผักมาก่อนนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดมิสเตอร์ฟาเวอร์ขออภัยด้วยนะครับผมเอาง่ายๆเลยสไตล์มิสเตอร์ฟาเวอร์การปลูกผัก อ่ะมาตัวที่สอง เอาวางไว้ก่อน คะน้าปูเล่ หรือว่า ผัก ตระกูลเดียวกับกระหล่ำละครับชื่อเขาปูเล่ โอ้ยอายุไร นานได้สองปีครับจะสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเนี่ยเด็ดยอดออกมา กินเลยครับผม โอ้ยเอาไปลวกกินกับจิ้มแจ่วไปลวกกินกับอะไรก็ได้ครับผม จะแทงสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผักเนี่ยมีประโยชน์มีวิตามินแล้วประดับสวนก็สวยอะครับผมแล้วก็ทนด้วย นี่ครับผมปูเล่ อู้ นี่ยังไม่ ยังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่ครับกำลังห่อ สูงขึ้นไปสูงไปเด็ดยอดออกไปเลยครับเด็ดก้านออกมา มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เอาไปทำอาหารประกอบอาหารได้หลายอย่างมากมายเลยครับผม ปูเล่ครับตระกูลเดียวกับกระหล่ำครับ ตอนนี้ตัวนี้มิสเตอร์ฟาเวอร์ ขยายพันธุ์เองไม่ใช่ เพาะเมล็ดเอง ซื้อเมล็ดพันธุ์มาเขาจะเขียนว่าปูเล่ แล้วก็กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่หนาๆนะซับวางเมล็ดลงไปแล้วก็ปิดปิดปิดรดน้ำใส่กล่องไว้ในตู้เย็น <laughs> เจ็ดวัน เจ็ดวันถึงสิบวันรากเริ่มงอกฮะก็ค่อยๆแคะออกมาวางใน ในกระถางแบบนี้ครับผมปลูกไปเรื่อยอู้ภูมิใจนะ ปลูกผักเป็น <laughs> แล้วก็ปลูกง่ายแล้วก็เพาะเมล็ดเองด้วย โอเค อุ้ย มันจะเขียวไปไปหน่อยมิสเตอร์ฟาว่าขอเอา ดอกไม้ <laughs> มาวางไว้ก่อนนะครับผม เขียวมาก อันนี้เป็นดอก เวอร์บิน่าแนะนำไปแล้วครับอู้แตกกอยิ่งแตกยิ่งดอก สวยงาม อ่ะมาตัดสีเขียวหน่อย เอาผักต่อไป นี่ฮะ ต้องเดาเลยนะฮะถ้าไปบอกนี่จะไม่มีใครรู้ว่าดอกนี่สวยงามมากเลยครับผม จิวซูจิวซูเอ่อจิวซูสาย เนี่ยมันถ้าบอกว่าจิวซูสายคืออะไรมิสเตอร์ฟาวเวอร์เกิดมาก็ไม่เคยได้ยินนะครับผม <laughs> เพิ่งเคยปลูกผัก แต่ไปเห็นตลาดโอ้โหดอกสวยมากเลยครับผม พอใบใบมา ก็จะเริ่มคุ้นแล้วเฮ้ย นี่เราเคยกินในต้มเลือดหมูเนี่ยว่ะ <laughs> เขาส่วนมากก็จะใส่ต้มเลือดหมูมาครับผม อุ้ยอร่อยเป็นผักต้านมะเร็งครับผมปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่าย ปักกิ่งชำเลยครับผมโคนมันจะมีรากออกมา มิสเตอร์ฟาวเวอร์ก็ปักมาแล้วนี่ฮะ จะได้มาแบบนี้อุ้ย เป็นผักที่คุ้มค่าครับผม ไม่รู้จะไปทำอะไรกินนอกใส่ต้มเลือดหมู <laughs> โอเคมีหลายต้นมากเลยนี่ สี่ต้น ซื้อมาจากต้นตลาดยี่สิบบาทนะครับผมโอ้โหสะออนดอกเขาฮะดอก แม้จะดอกไม่ใหญ่ไม่แต่มันเป็นสีขาวเล็กๆน่ารักน่ารักมากเลยครับผม แล้วขยายพันธุ์ได้ง่าย เออดอกนี้กินได้ไหมเนี่ย ขมขม <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลยในต้มเลือดหมู <laughs> โอเคแล้วครับผม ขยายพันธุ์ไม่ง่ายปลูกก็ง่ายชอบแดดนะครับผม แดด เย็นๆกำลังดีครับ กลางสแลนนี่กำลังดีแต่แดดมากไปใบจะไหม้ แต่ก็ช่วงนี้ก็พอทนได้ครับที่พัทยาบ้านมิสเตอร์ฟาเวอร์ก็แดดอ่อนๆอุ้ยเย็นๆสบาย จิ้วจูไซ พูดผิดขออภัยนะฮะภาษาจีนไม่ค่อยเก่ง <laughs> มา อีกต้นหนึ่งมิสเตอร์ฟาเวอร์ขอนำเสนอ ปลูกเองอู้ยโคตรภูมิใจ กุยช่ายครับผม ว้าวเพิ่งปลูกเพิ่งลงไปได้ ประมาณเดือนนึงแล้วครับผมยังไม่ได้ใหญ่ยังไม่ได้หนายังไม่ แข็งแรงเท่าไหร่ครับผม ซื้อมา เป็นจะเป็นเพาะเมล็ดก็ได้ครับผมแต่มิสเตอร์ฟาเวอร์ซื้อเง่ามาเง่าละบาท <laughs> ใน Lazada หรือว่าที่ไหนก็มีขายครับหรือว่าใน Facebook พิมพ์เข้าไปเลยครับอยากได้ต้นอะไร ต้นกล้า กระหล่ำปีต้นกล้าปูเล่หรือว่าเมล็ดพันธุ์ปูเล่อะไรนี่เขาจะมีเว็บเขาเขาขายอยู่เลยครับใน Facebook ลองเข้าไปหาดูกุ้ยช่ายก็เหมือนกันครับมิสเตอร์ฟาเวอร์ก็ซื้อมา เงาละบาท หรือห้าสิบตังค์นี่นะครับผม แล้วเป็นไม้ที่อุ้ยกินได้หลายปี ตัดโคนมันก็แตกออกมาใหม่ใส่ปุ๋ยก็แตกออกมาใหม่ เอาไปทำอาหาร แต่อยากให้มันเป็นสีขาวกุ้ยช่ายขาวเคยกินไหมครับแพงมาก เคยไปกินร้านข้าวต้มกุ้ยช่ายขาวผัด หมูกรอบโอ้โหหรือว่าผัดหมูอร่อยมากเลยครับกุ้ยช่ายขาวจากหมูกรอบ รสกับข้าวต้มร้อนๆชื่นใจ แล้วก็ไปทำขนมกุ้ยช่ายอะไรอ่ะมิสเตอร์ฟาว่าทำมันเป็นหรอก <laughs> อยากให้เป็นสีขาวเอา ถังคุมไว้หรือว่า กระถางคุมไว้ครับผมเพื่อให้มันสีขาวแค่นั้นแหละมันมีอยู่แค่นั้น <laughs> แต่ให้เป็นสีเขียวแบบนี้โตขึ้นก็รดน้ำใส่ปุ๋ย ตัดออกไปกิน แล้วก็จะมีกินตลอดทั้งปีเลยครับผมไม่มีหมดนะครับผม โอเคครับมิสเตอร์ฟลาเวอร์แนะนำผักอยู่แค่นี้นะครับผมมีกะหล่ำปี มีกุ้ยช่ายมีจิวชูชายแล้วก็มีคะน้าปูเล่ โอ้ยแค่ต้นเดียวนี่ก็กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับผม ยิ่งปูเล่เนี่ยครับผม ไหนล่ะ กินได้เรื่อยๆครับผัก เด็ดออกไปต้มกินหรือว่าผัดคะน้ากินผัดใส่ข้าวผัดนี่ก็ เหมือนเหมือนกันเลยครับกับคะน้า กรอบอร่อยเหมือนกันนุ่ม แล้วก็กระหล่ำโอ้ยกินได้ตั้งแต่ใบมันออกมาเรื่อยๆจนถึงเป็นกระหล่ำนะครับผม แล้วก็ประดับสวนนี่ก็โอ้โหสวยงามครับเสียดายอย่างเดียวคือมันเป็นสีเขียว <laughs> กุ้ยช่ายอยากให้เป็นสีขาวก็ใช้ถังคม โอเคจบนะครับผม มิสเตอร์ฟาเวอร์เพิ่งเคยปลูกครั้งแรกในชีวิต สิ่งที่มิสเตอร์ฟาปลูกมาจะต้องปลูกก่อนแล้วก็ค่อยเอามาแนะนำว่ามันเป็นอย่างไร แต่ถ้าไม่เคยปลูกเลยมิสเตอร์ฟาเวอร์จะไม่เอามาแนะนำหรอกครับผมไม่นั่งเทียน <laughs> แบบสไตล์มิสเตอร์ฟาเวอร์นี่ต้องปลูกเองแล้วก็เอามา แนะนำให้ปลูก โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมมิสเตอร์ฟาเวอร์ครับ